ผมอยากจะฝากถึงคุณวินัยทองสองนะครับ ที่ไปกล่าวหาผม ว่าเป็นนักเล่นการพนันนะครับ แล้วก็ไปพาดพิงคนตายคือสจ.โต้งปาจีนนะครับ ผมนะครับ เป็นหัวหน้าค่ายมวยนะครับท็อปไฟร์ยิม แล้วก็สนับสนุนนักมวยที่เป็นเด็กเยาวชน นะครับ เด็กเยาวชนพวกนี้คือเด็กวัดนะครับ ที่พ่อแม่มีปัญหานะครับ ผมนำมาชุบเลี้ยง นะครับ สนับสนุนให้เด็กพวกนี้ มาต่อยมวยมีรายได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นค่ายที่จังหวัดอุบล นะครับสันติอุบลก็ผมก็เป็นคนดูแลนะครับ เราสนับสนุนนักมวยอยู่ทั้งหมด3ค่ายนะครับ โดยเงินส่วนตัวผมเอง ไม่ได้เป็นเงินที่ไปปล้นจากใครมานะครับ หรือไปกรรโชกทรัพย์ใครมานะครับ เป็นเงินส่วนตัวผม แล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่นการพนันถึง12ล้าน ตามที่คุณวินัยทองสองไปออกรายการช่องวันนะครับ ผมท้าดีเบตกับคุณวินัยทองสองเลย พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ ไปออกรายการช่อง8ก็ได้ ช่องวันก็ได้ แล้วเรามาคุยกันเลยนะครับ อย่าเป็น นักเลงกระโปรงนะ ผมเนี่ยนักเลงจริงนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าคุณวินัยทองสองเนี่ยพูดถึงสจ.โต้งปาจีน เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ เพื่อนของคุณวินัยทองสองเนี่ยนะครับนะเป็นเพื่อนเรียนตั้งแต่ชั้นประถมมาเนี่ยถูกสจ.โต้งปาจีนเนี่ยนะครับ ยิงตายอันนั้นเป็นคำกล่าวหานะครับ คุณวินัยทองสองในขณะนั้นเนี่ยนะครับ เป็นตำรวจอยู่กองปราบนะครับ เพื่อนถูกยิงตายก็ไม่มีพยานหลักฐานใดที่จะไปจับสจ.โต้งปาจีนได้เพราะไม่มีพยานหลักฐานทั้งบุคคลทั้งอะไรเลย คุณวินัยทองสองพอย้ายไปเป็นผู้จัดการภาค2นะครับ ทีนี้ก็ไปจับสจ.โต้งโดยการให้พรรคพวกของตัวเองไปล่อซื้อในการประมูลงาน โดยโอนเงินมา 100,000 บาทเข้าบัญชีของนะครับพรรคพวกของคุณวินัยทองสอง หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับ ก็เอาสจ.โต้งปาจีนเนี่ยไปซ้อมทรมาน ก่อนสจ.โต้งปาจีนจะตายนะครับ ผมรู้จักสจ.โต้งปาจีน5 ปีสจ.โต้งปาจีนเล่าให้ผมฟังเลยว่าคุณวินัยทองสองเนี่ยให้ลูกน้องนะครับ เอาน้ำแข็งนะครับ ที่เป็นกั๊กนะครับ ถอดเสื้อผ้าหรือกางเกงในอย่างเดียว วางบนหน้าอกสจ.โต้งปาจีนเพื่อบังคับให้สจ.โต้งปาจีนเนี่ยซัดทอดว่าคนที่เป็นหัวหน้าประมูลคือโกธร ไม่พอใช้เครื่องไฟฟ้าช็อตไข่นะครับ และยังใช้ อุปกรณ์หนีบนิ้วมือสจ.โต้งปาจีนไม่ซัดทอดไข่จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการจนกระทั่งไปติดคุกติดตาราง ต่อมาสจ.โต้งปาจีนออกจากเรือนจำมา ก็ไปพบคุณวินัยทองสองไปดูแลคุณวินัยทองสองทุกเดือนนะครับนะอันเนี้ยสจ.โต้งปาจีนบอกผมก่อนตายดังนั้นเนี่ยที่คุณบอกว่าสจ.โต้งปาจีนเนี่ยเกี่ยวข้องกับผิดกฎหมายเว็บพนันเนี่ยคุณได้ถามสจ.คุณได้ถามนายกอบจ.ปาจีนไหมเมียเขาเนี่ยคือ สจจอยปาจีนเนี่ยซึ่งยังอยู่เนี่ย คุณไม่ใส่ร้ายคนตายคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับถ้าแน่จริงมาดีเบตกับผมเลยแล้วผมจะบอกด้วยว่าไอ้คนที่คุณว่าไอ้มีหลักฐานแชทเชื้ออะไรเนี่ยคุณช่วยไปเอาตำรวจไซเบอร์นะที่คุณพูดถึงเนี่ยที่ไปดูแลคุณทุกเดือนเนี่ยนะไปหาคุณเวลาเราแต่งตั้งตำรวจเนี่ยไปให้คุณเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าทุกอย่างนั่นคือเรื่องอะไรนะมาดีเบตผ่านรายการทีวีกันเลยดีกว่าให้คนทั้งประเทศไทยเห็นระหว่างวินัยทองสองกับอัจฉริยะดีกว่าผมของแท้แน่นอนตอบได้ทุกคำถามไม่ใช่เหมือนนักเลงกระโปรงแบบวินัยทองสองขอบคุณครับ